โอเคครับ มาถึงตัวอย่างที่ 2 นะฮะ เอาไม่หาย โอเค มาถึงตัวอย่างที่ 2 นะครับ วัตถุชิ้นหนึ่งนะ มีมวล 2 กิโลกรัมนักเรียน มวลก็ภาษาอังกฤษตัวอะไรครับ มวลก็ m เนาะ m เท่ากับ 2 นะครับ โอเค เมื่อนำไปลอยในน้ำซึ่งมีความหนาแน่น โอเค อันนี้โรน้ำนะฮะ โรน้ำนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ พัน นะครับ หรือว่า สิบกำลัง สาม นะ จงหาปริมาตรของวัตถุส่วนจมใต้น้ำหาตัว v ครับนักเรียน v เท่ากับ question อ้าว อันนี้เป็นจุดแบบ หืม ก็ไม่เท่าไหร่นะ อันนี้นะครับ เรารู้มา เฮ้ย F เท่ากับอะไรครับ rho V G อ่ะ แล้วยังไงต่ออ่ะ โรเรารู้ใช่ไหมครับ G เรารู้ อ้าว แล้ว F ล่ะ F ก็จะเท่ากับ mg ไงครับนักเรียน กฎแม่นะฮะ สูตรแม่ ถ้าเป็นแนวราบก็เป็น ma ใช่ไหมครับ ข้อที่ 2 ของนิวตัน ถ้าเป็นแนวดิ่งก็ mg เลยครับ แล้วก็เป็นอะไรครับ rho v แล้วก็ g นะครับ เราจะเห็นว่า g เหมือนกันเว้ย หายไปนะครับ โอเค เหลือตัว v ใช่ไหมครับ ตัว v ตัวนี้ เราต้องกำจัดตัวหนึ่งออกไปเว้ย โรเนี่ยมันคูณกับ v อยู่ใช่ไหมครับ ย้ายไปฝั่งตรงข้ามก็ต้องกลายเป็นหารใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น v m ส่วนด้วยโรน้ำนะครับ ก็จะกลายเป็นเอ๊ะเหมือนสูตรเลยครับอาจารย์เหมือนสูตรความหนาแน่นเลยอะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เขียนให้สวยงาม v จะเท่ากับเท่าไหร่ v เท่ากับ m ก็เท่าไหร่นะครับเรียนสองไงอ่าอ่าโรล่ะครับ โรก็คือ สิบ อะไรครับ สิบกำลังสามไง ก็คืออะไรครับ สองหารด้วย พัน อ่ะนักเรียน พัน เห็นปั๊บตอบเลยครับ ศูนย์ สามตัวจะไม่ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ สามตัวก็ สาม ตำแหน่งนะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วครับ เจ้าแนวเคลียร์นะฮะอำลาวงการ